โอ้ยคิวนี้ก็พลาดเลยนะลงหยอดนะ
เออวันนี้เป็นอะไรไม่รู้
อ่า โอก็พลาดโอก็พลาดใช่ใช่คิวก็พลาดจังหวะผมว่า
ไม่หนูว่าหนูนอนน้อย
อ๋อจังหวะ บางทีแบบ
ร่างกายอาจจะไม่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ออกใช่ไหม ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นแล้วไม่กล้าบอก ตีต่ำกว่าเกมหน่อยใช่ไหมเราดูจังหวะนะเวลาหยอดอะผมว่า คิวก็จังหวะ
รู้ตัวเลยวันนี้
นะ คือไม่มีแรงนะ
เพราะว่ามีลูกแบดเข้ามา
เพราะปกติมันจะเตียงตีดีกว่าไง เปียกก็ตีดีวันนี้เปียกตีดีบาง ช่วงจังหวะตีดี
มีบางทีร่างกาย
ใช่ใช่มีส่วนมีส่วน
รู้ตัวเลยอ่ะ
เหนื่อย ร้อน เฮ้ยโอ้โห อยู่ลูกนี้สวย น้ำไม่น้ำไม่วิ่งไม่ไหวเฮ้ยนี่สวย โอ้สวยเว้ย ลงนะลงนะลงเนี่ย โอ้สวยเว้ยโอ้ยเห็นสวยนะน้ำสวยกว่า โอ้ยกำหมัดแล้วเว้ยโอ้ยกำหมัดแล้วเว้ยสวยกว่า
วันนี้มาหล่อเลย
อันนี้น้ำมาหล่อเลย แม่ง ตีลูกนี้หล่อเลยอ่ะ
วันนี้หล่อเลย
ดูเลยโอ้โหดู ตีแต่ละลูกเนี่ย ไม่กล้าส่งไปทางปิดไม่ส่งไปทาง เฮ้ยโอ้โหหล่อเลยเว้ยโอ้โหสวยว่ะ เฮ้ย ออกออกออก อืม ตีฉลาดตรงนี้ตีฉลาดนะตีฉลาดนะตีโกเสียหลักแล้ว โอ้โหสวยมากตรงนี้ หยอดเลย อีกข้างหนึ่งน้ำมันเสร็จ ตบละโอ้ย โอ้ยนิดเดียว แม่งแม่งแย่ตรงนี้ กดไม้ต่ำไปหน่อยนะให้มันหน่อย นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสวยเว้ยน้ำทันแล้วตบแล้วเอ้ย สวยสวยสวย ต้องอย่างนี้ ปิ่มมันเล่นหน้าเน็ตนะชอบเล่นหน้าเน็ต เฮ้ย ออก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  ออกไปครึ่งนิ้ว โอ้ย นิดเดียว โอ้ย นี่ออกตรงนี้มันเสียว่า อ๋อตรงนี้มันเสียมันมาเดินตรงนี้ คอร์ดเนี่ยนะเสียถ้าไปตรงนู้นเนี่ยใช่ใช่ใช่ ถ้าของคอร์ดมันรอ เฮ้ย ลงลงลง
เดินตามเดินตาม
เดินใช่ใช่บางทีสมัยก่อนถ้าไปคอร์ดนี่มันเดินตัดเลย งงเลย ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย จริงจริง จริงต้องตี นับ วิ่งไม่ไหว เฮ้ย ไม่ไหวนะว่ะไม่อยู่ ไม่แบ็คไม่ได้ แบ็คยาก โอ้โหสวยเว้ย
พี่คิวก็วันนี้
พี่เขาไม่ดีวัน นี้ครับปกติว่าบางวันตีดีนะปกติก็ตีดีนะเขาไม่ให้พลาดสู้หมู ตีแต้มหนึ่งไปดู32ช็อตนะ2ทีนะ
เฮ้ย
ลง
น้องเห็นตรงนี้นะ
ไม่รู้
คือหนูนั่ง
แต่ผมเห็น
ไม่ได้
แต่ผมเห็นว่าลงนะไม่ลง เอาใหม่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 แต่ผมเห็นว่าลงนะ ผมมองว่า เอาใหม่แต่ผมเห็นว่าลง ไม่เป็นหรอก เราคนกลางไงเราเห็นว่าลง โอ้ยสวยโอ้ย สวย โอ้ยน้ำแม่งใจใหญ่ เอา โอ้ยสวย
โอ้โห
ไปเลยอ่ะต่อเลย14-17อ่ะยังต่ออยู่ เฮ้ยโอ้โหโคตรสวยตรงนี้ โดน โดนเนี่ยมันดักแล้ว15-18 อันฉลับ ฉลับ ยัดแล้วโอ้ยสวย19-16เฮ้ยไม่แน่เว้ย89แต้มเยอะ โอ้ยเอาเว้ยเราไม่หลงเว้ย 20-18จะตี2ทีเว้ย เอาเว้ย ไม่น่ารอด เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยสวยเว้ย โอ้ยสวยเว้ย โอ้ย แม่งคิวมันตีดี แต่จังหวะมันรอดมาพอดีเสียเปรียบแล้วนะ ไม่ไปโดนแบ็คแล้วนะถ้าโดนไม้โกนตบแล้ว ตบแล้ว โอ้มาเว้ย โอ้ยเสียดาย ไอ้โกแม่งไปหยอดเมื่อกี้ยับทิ้งก็จบแล้วไอ้น้ำศึกเหนียว ไอ้น้ำศึกเหนียวด้วย
นะ ไม่ได้มอง
ไม่ได้ลงออกอ่ะน่าจะออกนะ เอาเว้ย21-20เหลือเชื่อเว้ย นิดเดียว ดูปิ่มตีนะ โอ้ย21 เท่า21 เท่า สูสีสูสี บังคับศึกแล้วเอ้ย22-21ยังไม่จบยังไม่จบ22-21อ๋อเป็น โอ้ยแม่งไวกว่าเว้ย สูสี หนังยาวเลย22 เท่าเฮ้ยไอ้ปิ๋มฝั่งนี้เลยไอ้กี้ ไอ้กี้ปิ๋มฝั่งนี้กี้ปิ๋มเสิร์ฟ22กี้ปิ๋มเสิร์ฟ22-21 22 เท่าถูกครับถูก เอาเว้ย เสิร์ฟโด่งไปเด้ เสิร์ฟนิดเดียว เอาเว้ย24ปิดป่ะ โด่งๆไปเลยสวยๆ ไม่ปิดอ่ะต้องตบไม่ตบไม่ปิด ไป
แม้กะบอก30 30